ตอนนี้นำอัฐิ ของหลวงปู่ขึ้นรถเนาะ นำอัฐิของหลวงปู่ ไปไว้ศาลาเมื่อ มาพันทายเพิ่น ก็ตอนนี้นะฮะ นำอัฐิของหลวงปู่มาที่ศาลาเนาะ นะใช้รถ ตำรวจมาเมื่อกี้นี่ครับ ตอน เพิ่นอัญเชิญมา บ่ทันครับ เอ้าถ่ายบรรยากาศตอนเพิ่นพามาเนี่ยฮะ นำอัฐิธาตุของหลวงปู่มาไว้ที่ศาลานะตอนนี้
นับเลยครับ นับเลยครับนะครับหนึ่ง ขึ้นนะครับขึ้นนะครับมาห้าขึ้นเลยนะครับนะครับสอง สองสาม
เอาไปไว้กุฏิเพิ่นนะครับเอาไว้กุฏิ
เอาขบวนนะครับหกหก เจ็ด แปด แปด แปดเก้าสิบครับ10 11 11 12 13 14 15 16 17ชิ้นนะครับทั้งหมด17นะครับ เอาเดินครับเดิน
โอ้ยขอถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับ
อย่าสะดุดตอนะ
อย่าเปิดเด้อครับจะเปิดของเพิ่นเด้อครับ หลวงปู่คุณหลวงปู่ โอ้ยได้เยอะเลยคุณน่ะ ไม่ต้องห่วงเลย
ก็แก้วจะต่ำต่อได้ครับเด้อ
โอ้ยค่ะต่อ
ต่ำดอกว่า
ปูไปต่อแต่ให้เหยียบไปเลย
เอามาไว้ที่กุฏิของหลวงปู่เนาะหลวงปู่แสงนะครับ
เดี๋ยวนิมนต์ขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าข้างหลังถือว่าหมดครับเพราะถือว่าหมดอันนี้ครับ ขอเป็นแถวละสามนะครับ
ตอนนี้อัญเชิญอัฐินะครับของหลวงปู่มาไว้ที่กุฏินะ
เดี๋ยวนิมนต์ขยับมาอีกนิดนึงข้างหลังไม่หมดครับ
ที่เห็นอยู่ใน
อีกนิดนึง
โกดแก้วนะครับ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงพอครับ นิมนต์มาอีก แถวละสาม
อาจารย์ที่ครับเดี๋ยวนะครับสลับนะครับอาจารย์นะครับขออนุญาต สลับอันใหญ่นะครับ ครับผม นิดนึงนะครับนิดนึงครับ อาจารย์กล่องเพิ่งหน้าเราบอก โอเค ครับนี่คือขบวนอัญเชิญ พระธาตุของหลวงปู่แสงนะครับโดยอาจารย์ทวีนะครับและเหล่าศิษยานุศิษย์ของท่านนะครับนิมนต์ครับผมครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวถึงต่อเสื้อ
ก่อน
ดี
เอาเดี๋ยวให้
พี่วางแล้ว
คนที่ไหน
แดงหน่อยไม่อยากติดที่แดงไปกันไม่รู้
เอาไปเร็วพอไปเร็วตัวนี้เขาก่อนไปเอาเนี่ยเอาไปต่อ ไประวังเด้อ
เดี๋ยวพานขาไป
สวยอยู่นะ
อันเจ๊ให้ผู้ชายเอา
เนี่ยแดงคือสุดยอดแท้
ผู้ชายเอาเขาที่นี่ผู้ใดผู้ชาย ไปหันมาอันนี้มันยังเลยเอา อันนี้ให้ลองให้อันนี้ละ เดี๋ยวให้ผู้ชายเอา
เดี๋ยวเราลงเลยครับ
หมดแล้วครับ
ผู้หญิงนี่จะเป็นแม่ทัพแม่ทัพหลวงปู่ เห็นบอกแม่ทัพที่จะมียิ่งเนี่ยนี่แม่ทัพนี่
แต่เมื่อกี้เมื่อที่แล้ว
เฮ้ย
เอา ทุกคนทั่วหน้า
สนามบุญน้ำเชือนเด้อ
โมทนาบุญน้ำค่ะ
เอาเข้าไปได้มาหน่อย
ผมมานี่นี่เหรอครับ
เอาเข้าไปแล้วผู้มีจิตถือไปต่ออย่างมาหน่อย
ผมเจ้าเดี๋ยวผมที่จะแบ่ง
โอ้เอามาค่ะเอามา เร็วไปเอาล่างสีฟ้าล่างสีฟ้า ไม่ตั้ง ลมเยอะลูก
จริงเอา เอาไว้ที่สุด
แปลอยู่ค่ะผู้จานะว่าไปก่อนด้วยกัน
เจ๊ป้าแล่นไป แล่นรถก็ไม่ได้ก็เป็นยังดอกสาวนะมันก็ถือ
ทำเลยมาจริงๆของเรา
หลวงปู่บอกว่ากรรมเจตนา
ครับครับครับ เรากราบเรากราบ
นะครับกราบ
เนี่ยยับไปจังหน่อยก็แก่ยับคือดี ไปไม่อยากยังบริการตีพ่อแก่ สาธุ อุ้ย ผู้จ่ายเป็นคนเหนือ เป็นผักตรงนาเทียมเป็นเนื้อ ไม่เป็นไรหรอก
พี่นายถ่ายไปไหนพี่นายไปไหนแล้วพี่นายเนี่ย
อยู่นี่
ไม่ถ่าย
เดี๋ยวรอให้ข้างในเรียบร้อยก่อน
สวยสวยสวยเนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ยแต่มันห้องเล็กไปหน่อย
อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปครับ อัญเชิญอัฐิธาตุหลวงปู่มาไว้ที่กุฏิเนาะ กุฏิที่ หลวงปู่พำนักนะครับ